วันนี้เมียช่างพามาเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ท Yamaha X Max 300 นะคะ นี่ตัวไดนะ นี่ค่ะ นี่คือทุ่นภายใน วันนี้เราจะมา เปลี่ยนซองถ่านนะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่แท้นะคะ ลูกค้าส่งมานะ ลูกค้าซื้อแล้วส่งมาพร้อมไดนะคะ หลักๆเลยคือเขาส่งมามูไดนะโอเค
อันดับแรกก็ คลายน็อต2ตัวนะครับ ถอดน็อต2ตัวนะครับ เป็นน็อตขั้วลบนะครับ ที่ว่าน็อตขั้วลบเพราะว่าสายซองถ่านเขาซ่อนอยู่ใต้ตัวนี้นะครับ ถ้าใครงงว่าเอ๊ะถอดยังไงถอดไม่ออกให้ ดูตัวใหม่นะครับ วิธีนะบางคนอาจจะ มันถอดยังไงนี่นะครับ ตัวใหม่เขาอยู่ยังไงก็ ลักษณะก็คืออย่างนี้นะครับเขาจะซ่อนอยู่ใต้รูน็อตนะครับ นี่นะครับ ครับก็อยู่อย่างนี้นะครับ ความสั้นความยาวของถ่านนะครับนี่นะครับ ก็สมควรเปลี่ยนนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับมันสั้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็พอคลายน็อตออกแล้วก็เริ่มละลายเลยนะครับ ละลายขั้ว M นะครับขั้วสายมอเตอร์นะ อาจจะ เหม็นตะกั่วหน่อยนะครับ พอละลายเสร็จก็ เขาก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำความสะอาดชิ้นส่วนนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเอาชุดใหม่ลงไปนะครับ ก็ นี่นะครับแล้วก็ ใช้น้ำมันใช้ จะเป็นเศษผ้าเป็นทิชชู่ได้หมดเลยนะครับ
ขั้นตอนนี้ต้องทำนะคะ เพราะว่าเศษพวกนี้ค่ะ มันจะเข้าไปในไดได้นะ
นี่นะครับก็
งานจะ 100% ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ห้ามมองข้ามจุดเล็กๆจุดนี้นะคะ จุดเล็กๆจุดนี้ที่ไม่มีใครบอกนะคะ และไม่มีช่างคนไหนออกมาบอกนะ แต่ช่างทองมาบอกนะคะ นี่คือการเก็บงาน นี่คือความละเอียดของงานนะคะ
ตัวนี้ ได้ทำการเปลี่ยนบูชเป็นลูกปืนแล้วนะครับตัวนี้นะ แต่เราจะโฟกัสแค่เปลี่ยนซองถ่านนะครับ ทีนี้ก็เอาลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยก็หาขั้วนะครับเป็นเขี้ยวนะครับ เราก็จะลงตรงนี้พอดีเลย นี่นะครับ ก็ ถ้าเขาไม่ลงก็ ใช้ละลายหน่อยก็ลงแล้วครับ หรือจะ ขูดให้เขา ละลายตะกั่วตรงนี้นะครับ โอเค ก็ลองวางลงทีนะครับ แค่นี้นะครับ ขันน็อตพอตึงๆนะครับ รู้สึกว่าเขายังไม่ลงเต็มที่นะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ตึงๆเนี่ยลงแล้วนะครับลงแล้วนะ เห็นไหมครับว่าตัวนี้เขา เสมอแล้ว นี่นะครับพอเขาแน่น ก็ เชื่อมบัดกรีได้เลยครับ ช่างจะใช้เป็นหัวแรง แบบนี้นะครับ หัวแรงที่มีหนวดกุ้งนะครับตัวนี้เป็นหนวดกุ้ง พยายามหัน หามุมกล้องนะครับ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
สวยงามเลยค่ะ ใครที่จะเปลี่ยนซองถ่านบัดกรีให้ได้แบบนี้นะคะ งานจะ100%นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วก็ตามเช็ดไอ้ตัวตะกั่วตัวน้ำกรดนะครับที่อยู่แฝงอยู่กับตะกั่วนะ
เนาะ
แค่นี้นะครับ
จ้ะคลิปนี้ก็มาประมาณนี้เลยเนาะให้เห็นขั้นตอนการเปลี่ยนซองถ่านแบบละเอียดแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ จะเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกค่ะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า